นะโอเคนะครับผมก็สวัสดีนะครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสุ่มกาชานะครับการันตีเทพกันนะครับโฮโอนะครับเดี๋ยวไปตามได้ในคลิปนี้เลยฮะก่อนจะเริ่มมันก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกันแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมผ่านส่วนของ playlist Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดในช่องได้เช่นกันนะครับโอเคเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะสำหรับตรงนี้ ก็มีนะครับ วันนี้นะครับกิจกรรมดีนะครับเป็นตัวที่ทุกๆคนรอคอยกันค่อนข้างเยอะนะครับน้องคนนี้นะครับเป็นน้องทางบ้าน FC นะครับก็อยู่เซิร์ฟ819นะฮะ ก็อยากจะให้แอดมินสุ่มให้นะครับก็อยากจัดให้เลยนะครับ เพราะว่าสุ่มให้คนอื่นเนี่ยดีๆนะฮะสุ่มให้ ตัวแอดมินเองเนี่ยกากๆนะครับเดี๋ยวเราดูกันครับวันนี้ สุ่ม10 ครั้งนะไม่ได้มีกิจกรรมคืนเพชรนะครับแต่ไม่เป็นไร น้องเขาอยากได้โฮโอพอดีโฮโอเนี่ยผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับว่าทำไมถึงต้องมีโฮโอในทีมนะฮะสุดๆนะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้มีทุกอย่างนะครับอ่ะโอเค รางวัลใช้เพชรจะเป็นดิสกิลทอง7ชิ้นนะครับซึ่งแน่นอนวันนี้ได้แน่ๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เงื่อนไข อันนี้โปเกมอนในทีมของน้องเขาก่อนนะครับนี่ครับยังไม่มีตัวแบกเลยนะครับ ดิไม่มีตัวแบกเลยนะครับลิซาดอนแบกใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวก่อนนะถ้ามองจากตรงนี้เนี่ยนะครับ น้องคนนี้น่าจะยังไม่เคยสุ่มการันตีเทพเลยสักตัวเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นแจ็คพอตเลยนะครับอาจจะได้สูงสุดถึง3ตัวเลยนะครับเพราะว่า อาจจะได้การันตีตัวที่ 5,000 ก่อน 10,000 แล้วก็ 15,000 นะครับมันจะจบ ที่เพชรตรงนี้พอดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ 25,000 บริโภคเพชรเนี่ย ถ้าไม่เคยสุ่มกาชามาก่อนวันนี้นะครับเราสุ่มโฮโอมันถึงอยู่แล้วถูกไหม10 ครั้งเนี่ยมันจะ2488ก็กดเพชรอะไรสักหน่อยนึงนะครับมันก็จะ 25,000 พอดีนะครับและคนนี้น้องเขามีบัตรฟักไข่40 ใบบัตรฟักไข่40 ใบก็เปรียบเสมือนเพชรประมาณ 10,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าวันนี้เราจะบริโภคเพชร แค่ประมาณ 15,000 นะ ก็จะเหลือเพชรอีกประมาณ 2,000 กว่านะครับจะได้เทพถึง3ตัวเลยนะฮะเรามาดูกันว่า ID ของน้องคนนี้เนี่ยนะครับ จะไปในทิศทางไหนแต่ที่แน่ๆครับ มี โฮโอนะครับแบกทีมอย่างแน่นอนนะครับโอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราเอาโปเกมอนของเขาไปฝากที่แล็ปท็อปกันก่อน ไปฝากไว้นี่เขาจับโปเกมอนมาแน่เลย ไปฝากไว้นะไอ้พวกเนี้ยยังไม่ต้องไปเล่นมันนะครับ ฝากไปเลย เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็มาดูกันนะครับ VP 0ด้วยนะฮะ มายังไม่มีตัวแบกครับ สุ่ม10ครั้งโดยใช้เดี๋ยวขอฟรีก่อน เดี๋ยวดูกันว่า3ตัวนะฮะจะเป็นโปเกมอนที่ผมเคยทำคลิปแนะนำมาว่าเป็น15โปเกมอนที่มีโอกาสสุ่มได้ต้นเกมมากที่สุดนะครับผมจะอันดับไว้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ตัว rare หรือเปล่าถ้าได้กาดอนนะหรือได้มิเจนี่นะมาลงของโอโอนะคือจบเลยนะ สุดยอดเลยนะครับไป10ครั้งครั้งที่1ได้กูเรกูนะฮะไอ้กบพิษนั่นเองนะฮะตัวนี้ damage ดีนะมี CC ด้วย เอาเรียกโพลีกอนแซดเอ้ยตัวนี้หายากนะครับตัวนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นกันแต่ว่า skill ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ skill แรงอยู่นะลองดูครับ skill ใช้ได้เลย เอาได้มอนจาร่ามาตัวนี้ก็มีร่าง2ด้วยนะครับ ทาโกร อ่ะโอเค10ครั้งแรกผ่านไป นะครับผม อ่ะต่อมาครั้งที่2กดไปเลยผมจะไม่กดทีละ1 1 1นะผมจะกดทีละ10 10ไปเลยว่า เงื่อนไขของเขาคือเขาต้องการโฮโอนะถ้าเกิดผมว่ากดทีละ1 1 1เล่นเนี่ยมันจะไม่ได้โฮโอนะมาจัดไปครับเพราะว่าเศษชิปโฮโอเนี่ยเงื่อนไขก็คือคุณจะต้องกด10ครั้งเท่านั้นนะฮะถึงจะมีโอกาส10กด10ครั้งนะครับแล้วกดครั้งละ10นะครับผมไป อุ้ยได้คาบุโตะมาครับ ป๊าบได้แซนอาโลล่านะตัวนี้เก่งมากนะครับเป็นร่างน้ำแข็งนะ เฮ้ย โอ้ยแม่งเอ้ยได้กวางมาครับตัวนี้ก็หายากอยู่อ่ะการสุ่มครั้งถัดไปเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มที่บริโภคเพชรครั้งที่ 5,000 นะครับผมเป็นกาเป็นอะไรเป็นกาชาเทพตัวแรกของ ID นะ ถ้าดูจากทรงเนี่ยก็คือน่าจะเป็นตัวแรกจริงๆนะครับเพราะว่าไม่มีนะครับเห็นปะน้องเขาไม่เคยสุ่มมาเลยเห็นปะเนี่ยมันไม่มีตัวการันตีเทพออกมาสักตัวแต่ว่าเขายังไม่เคยสุ่มเลยถือว่าเก่งมากๆนะครับ ที่แบบอดทนเล่นมาเนี่ย พลังตั้งล้านสี่โดยที่เนี่ยเล่นตัวธรรมดาเนี่ย ถือว่าเก่งนะครับใช้ได้เลยมีความอดทนค่อนข้างสูงนะฮะ ไม่มีตัวการันตีเทพแบกเลยแล้วเล่นมาถึงเลเวล70คือแบบว่า ผมว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย ID น้องคนนี้ไม่ธรรมดาแน่ๆนะครับจัดไปเลยครับเทพตัวที่1ของ ID นะครับเทพตัวแรกเลยนะ นี่ยังไม่ได้สนใจโฮโอนะผมปล่อยไปก่อนเลยเอาเทพตัวแรกก่อนนะครับมา เทพตัวที่ 5,000 <laughs> นี่ก่อน โอ้โห ไอเราก็คุยไปได้ดิบดีว่าเรามือดีนะฮะ อันนี้คือโปเกมอนอันดับหนึ่งที่คนสุ่มได้เยอะที่สุดนะฮะ จะบอกน้องว่าตัวนี้ไม่ต้องไปเล่นมันนะ โอเค ได้ตัวเรนโทล่ามาครับ เป็นหมาสายฟ้า เอาได้หอยตลับมาด้วยครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมันจะไปการันตีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนที่เราใช้เพชรเหลือ 15,000 นะ ก็น่าจะกดกาชาอีกครั้งหนึ่ง อีก2ครั้งนะ จัดไปเลยครับ ครั้งนี้จะเป็นการใช้เพชรแล้วมั้ง ได้จิวทาลิส ได้ตัว แมงมุมน้ำนะครับ อ่ะ โอเค เรากดกาชาไปกี่รอบแล้วผมไปดูหน่อยดิ กดไปแล้ว4ครั้งนะครับ ก็ หมดแล้วนี่ เขาเรียกอะไรนะ บัตรฟักไข่นะครับ ก็ กดครั้งนี้นะครับ จะได้เทพตัวที่2นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวที่2เราจะออกมาเป็นตัวที่เทพเลยไหมนะครับผม อ่ะ ลองดู <laughs> เฮ้ย เอาดีดิ แชมิน คืออันดับหนึ่งนะครับ ที่ผมทำให้เราสุ่มได้มากที่สุดนะฮะ แล้วมาชิบูนก็เป็นอันดับ2ไม่ได้กาดอนน่ะ ผมมาเสียใจแทนน้องจริงๆเลยครับ ให้ผมสุ่มให้อ่ะ ถ้าน้องสุ่มเองน่าจะได้ดีกว่านี้วะ <laughs> ได้อีกาดำ อ่ะ โอเคนะครับ การันตีเทพออกไปแล้ว2ตัวนะครับ สำหรับใครนะ ผมพูดก่อนเลยว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยสุ่มกาชามาก่อนนะฮะ คุณจะได้ตอน 5,000 เพชร1ตัว ได้ตอน 10,000 เพชรอีก1ตัว แล้วก็ตอน 15,000 เพชรอีก1ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย เหลืออีก 12,560 เนี่ยจะได้เทพอีก1ตัวนะ และครั้งถัดไปตัวที่4เนี่ย มันจะเป็นการ ได้การันตีเทพทุกๆ 25,000 เพชรนะ โอเค จัดไปเลยครั้งที่6แล้วนะ ใช้เพชรแล้วนะครับ รอบนี้ เฮ้ย ได้ปลาฉลาม ได้บิดเดิล ได้หอยตลับซ้ำมานะครับ ตอนนี้เราสุ่มโฮโอไปแล้ว6ครั้งนะฮะ ก็โอเคครับ6ครั้ง 6ครั้ง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เศษชิปของเขา อ๋อ มีใต้ดินอยู่ โอเค โฮโอแบบเต็มๆนะ กดต่อเลยครับ อีกแค่บริโภคเพชรอีกแค่10,000เดียวนะฮะ เราจะได้เทพอีกตัวหนึ่งนะครับ จัดไป โอ้โห แม่งเอ้ย ทันเดโนมา บีเดิลซ้ำ โอ้ย ไอตัวนี้หายากนะครับ ริฟตี้นะฮะ ครั้งถัดไปนะครับ น่าจะเป็นรอบที่8แล้วล่ะ ป๊าบซ้ำอีกแล้ว โอ้โหปลาฉลาม ตอนนี้เรา กดกาชามาแล้ว8รอบด้วยกันนะฮะ8รอบเลยนะครับอีก2รอบเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูการันตีเทพด้วยนะฮะ มา 4 3 2 1 action ไป เอาแน่ตัวที่3มันคงไม่ออกมาเลวร้ายไปกว่านี้แล้วเฮ้ยโอ้โหนิมเฟีย เอ้ยตัวแย่ตัวแย่นี่ไง อ่ะ เหลือครั้งสุดท้ายนะครับครั้งนี้เรากดเสร็จเราก็ยังไม่ 100% นะฮะอ่ะ แต่ว่าจะเป็นการกด10ครั้งเพื่อที่จะได้เศษชิปโอครบนะฮะโป้งเข้าไป ยังไงต่อ อุ้ยได้อาสนันมาครับ โอนี้ ซูซูเมะ อ่ะโอเคตอนนี้เรากดโฮโอครบแล้วนะครับ ก็ได้โฮโอครบแล้ว10ครั้งนะฮะแต่ว่านะครับ ยังไม่จบแค่นี้นะครับน้องคนนี้จะต้องกดอีก1ครั้งนะครับเป็นการกดเดี่ยวที่เหลือนะฮะแล้วน้องจะได้เทพตัวที่3นะครับของ ID ก็จัดสิครับรออะไรนะฮะโป้งให้ครับ เฮ้ย ตัวนี้ก็ติดท็อป5นะครับที่ได้บ่อยที่สุดนะฮะ ก็ไม่เป็นไร จบแล้วฮะจบแล้วนะ ผมมาจบแล้ว <laughs> เดี๋ยวเรารับก่อนเลยแล้วกันนะครับเศษชิปนะฮะ รับแป๊บหนึ่งนะครับรับแป๊บหนึ่ง รับแป๊บหนึ่ง รับไปก่อนรับไปก่อนรับไปก่อน รางวัลใช้เพชรรับไปก่อนใช้เพชรไปแค่ 15,000 เองนะครับก็เหลือเพชรตั้ง 2,000 นะ ก็ครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับผมรับของให้เลยแล้วกันนะครับ ก็ไปดูก่อนนะครับนี่คือโปเกมอนที่เล่นอยู่แล้วน้องคนนี้ต้องเปลี่ยนทีมแน่นอนแต่ที่แน่ๆนะครับเดี๋ยวผมแนะนำก่อนนะครับให้โฮโอนะครับมาเล่นแทนไลชูไปก่อนนะเล่นไลชูไปเลยนะครับ เพราะคิวคอนอล่าก็เล่นดีนะครับผ่านด่านดีอยู่ช่วงแรกโอจัดไปนะไปดูซิว่า นิสัยดีไหมนิสัยไม่ดีนะครับต้องรีหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะรีให้ครั้งหนึ่งนะครับถ้าครั้งนี้รีไม่ดีก็อย่าให้เจ้าของเขาไปรีเองเนาะมันเสียแค่50เพชรนะครับจัดไปเลยครับน้อง โอเคนิสัยยังไม่ดีนะครับอย่าเพิ่งเรียกนะนิสัยก็ให้เป็น นิสัยไหนวะขอดูก่อนจำไม่ได้ละ นิสัยเนี่ยถ้าจะให้ดีก็ ตัวเน้นบัฟหน่อยก็จะเป็นล่าเริงแล้วกันนะตรงนี้อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ